จริงๆ แล้ววิตามินดีเนี่ยสำคัญมากๆกับการนอนนะครับ แต่คนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ จึงเป็นผลว่าทำไมทุกๆเช้าหลังจากที่เราตื่นนอนเนี่ยควรจะพาตัวเองไปเจอแสงแดดหน่อย ถ้าเราได้แสงแดดเพียงพอสัก 15 นาทีเนี่ยเราจะมีวิตามินดีเพียงพอเลยครับ ในสมองของเราเนี่ยครับมันจะมีจุดหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการควบคุม sleep wake cycle คือควบคุมนาฬิกาชีวิตอะควบคุมการนอนนะครับ จุดเนี้ยมันจะมี receptor ที่คอยรับวิตามินดีอยู่ มันต้องใช้วิตามินดีเนี่ยเป็นตัว kick off กระบวนการผลิตเมลาโทนินครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ ที่จะทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะผ่อนคลายสบาย แล้วก็อยากจะนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องการวิตามินดีให้มากเพียงพอ เพื่อให้การผลิตเมลาโทนินเนี่ยมันทำได้มีประสิทธิภาพครับ นอกจากนั้นเนี่ยวิตามินดียังช่วยในการผลิตเซโรโทนินด้วย ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและก็สบาย ซึ่งจำเป็นมากที่ทำให้เรานอนหลับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมันยังช่วยลดการอักเสบด้วย ตอนกลางคืนบางครั้งที่เรานอนหลับแล้วตื่นมากลางคันเพราะว่าบางทีร่างกายอักเสบแล้วรู้สึกไม่สบายตัว เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับวิตามินดีเพียงพอจากแสงแดดเนี่ยจำเป็นมากๆต่อการนอน ถ้าใครคิดว่าไม่พอเนี่ยก็เสริมได้เลยนะครับ แล้วก็การเสริมวิตามินดีก่อนที่จะเข้านอนสัก 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ยก็มีงานวิจัยเจอว่าช่วยทำให้การนอนหลับเนี่ย ง่ายมากขึ้น แล้วก็หลับลึกยาวนานมากยิ่งขึ้นครับ